โอเคครับ ก็วันนี้ double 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 นะต้องใช้คำว่า double double ก็ดูดิครับ นี่ตัวนี้เห็นไหม ก็สงครามมันคูณ2ใช่ไหมปกติซีซั่น2อ่ะมันจะได้30เหรียญ แล้วว่ามันก็จะได้เบิ้ลเบิ้ล double อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็เป็น60นี่นะตัวนี้ด้วย นี่ตัวนี้ นะครับผมมี855เอ้ย8,555 50 50นะครับผมโอเค ตัวนี้มี 9,273 เหรียญนะ ตัวนี้มี 5,133 นะครับผม ผลของการ double นะครับผมเนี่ยตัวนี้มี 5,763 เหรียญ ตัวนี้มีกี่เหรียญ 7,963 นะฮะ ตัวนี้ 7,530 ฮะ ตัวนี้ 9,995 ฮะ ตัวนี้ 9,995 โอ้โหเอาเรื่อง เนี่ยซีซั่น2มันน่าลงแบบนี้แหละครับ บอกเลย